เฮลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับพ่อกับบักลาวัดศิวดลคนเก่าคนโก คนตะหักตะออแต่แอบเหมือนเดิมนะครับขณะนี้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในช่องวัดศิวดลลำเพลิน OFFiCIAL เด้อพี่น้องเด้อนะครับเมื่อนี้กับบ่มีอย่างหลายครับ วันนี้เราจะมาทำภารกิจ แอบซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์แม่นะครับ ซึ่งแม่ก็ จมมา มาโดนแหละว่าอยากได้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า ศิวดลสิไปซื้ออีหยังมาเซอร์ไพรส์แม่ แล้วแม่สิรู้สึกจังใดนะครับ ในคลิปนี้ นะครับ จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับสามหมื่นกว่า Subscribe ที่ กด ติดตามนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ คอมเมนต์แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่ที่อันอันนี้เข้ามาในช่องวัดศิวดลนะครับ ขอบคุณเด้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันเลยมื้อนี้ศิวดลสิไปเซอร์ไพรส์แม่อยู่หน้าสิพาพี่น้องไปกินข้าวปลา ตำบักหุ่ง ปิ้งปลาเผาปลาอยู่หน้านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าศิวดลสิไปซื้อหยังมาเซอร์ไพรส์แม่ ทะเลเอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากะมาถึงตลาด ตลาดแล้วเรียบร้อยนะครับ ฮ้อนบักคักพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่า จะไปซื้ออะไร นะครับ ใส่นอ จะมีร้านค้าร้านไหนนอ ไม่มีเลย ฮัลโหลครับพี่น้อง ตอนนี้เรากลับมาถึงในร้านแล้วนะครับเซอร์ไพรส์แม่วันนี้ก็คือ ซื้อโทรศัพท์ให้แม่นะครับก็ ตอนนี้ศิวดลกำลัง คิดอยู่ว่าจะเอาซัมซุงหรือ Oppo ดีนะครับ แต่ว่าพูดถึงราคามันก็ซ้ำๆกันนะครับ แต่ว่ามันจะต่างกันที่หน่วยความจำ นะครับ แล้วก็ความคงทนนะครับซัมซุงก็จะดีอย่าง ซัมซุง Galaxy เอ สิบสอง อันนี้ก็จะ พี่คิดว่าตัวใดมันดีกว่า แม่นบ่ โอเคครับเดี๋ยวจะเลือกไปให้แม่เนาะเดี๋ยวเจอกันนะครับ เฮ้พี่น้องนะครับตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งกะ แค่เดี๋ยวเอาไปเซอร์ไพรส์แม่นะครับซึ่ง ได้มาเรียบร้อยแล้ว แต่สิมาบอกเบอร์ บอกเบอร์ซิมแม่นำนะครับว่าเขาได้เบอร์ใหม่อันใดเพราะเมื่อกี้ศิวดลแอบซุ่มแอบซุ่มเบอร์เอานะครับว่าได้เบอร์อะไรนะครับซึ่งให้เพื่อนเปิดซิมให้ใหม่พร้อมนะครับเดี๋ยวเข้าไปในรถจะข้าวก่อนพี่น้องมันฮ้อนก่อนนี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินแป๊บหนึ่งนะครับรวมทั้งหมดแล้วราคาอยู่ที่ หกพัน บาท ห้าพัน กว่าบาทนะครับซึ่งก็ให้เป็นของขวัญแม่ก็แล้วกัน เห็นแล้วจมโดนนะครับจมดูจอดรถไว้ใส่เนาะบัดนี้เนาะทะเดพี่น้องฮ้อนประเทศไทยฮ้อนตับแตกนะครับได้มาแล้วเรียบร้อยทะเดมทะเดมทะเดมนะครับซึ่งเบอร์พี่น้องอากาศมันฮ้อนนะครับถ่ายขนาดอัดวิดีโอซื่อๆมันยังแบบหรือว่ากล้องเราโทรศัพท์เขาสุรุ่นกับประจักษ์นะครับแถมมานะครับนั่นก็คือสรุปวัดได้ Samsung Galaxy เอ สิบสอง นะครับนี่คือเบอร์โทรนะครับวัดสมมางั้นเท่ากับกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวว่าไปซื้อน้ำโคกกับกับน้ำแข็งไปหน้าน้ำนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หน้าไปเซอร์ไพรส์แม่ว่าเพิ่นสิดีใจบอนะครับโอ้ยนอนบ่ค่อยหลับปานใดไปเบิ่งกันอยู่หน้าเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะขับรถไปถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตขับรถกลับบ้านไปซื้อน้ำแข็งซื้ออีหยังก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หน้าได้พี่น้องเด้อนะครับไปกินข้าวปลาน้ำกันเที่ยงแล้วหิวข้าวย่างแห้งกับพองกันเนาะพี่น้องเนาะเจอกันอยู่หน้าเลย ถ้าได้พี่น้องตอนนี้เราก็มาหอดหน้าแล้วนะครับ ซึ่งเราจะทำภารกิจก็คือเซอร์ไพรส์มามีก่อนนะครับ มาดูว่าปฏิกิริยาคุณแม่จะเป็นอย่างไร ปิดไมค์มันบ่แน่นทะแดม
ห่มดีป่ะน่ะ
ผมดีจังเลย
ร่มใหญ่
แต่เล่เล่นแต่เล่นเต <laughs> มารับเอาสิ
อะไรคะ
อะไรคะของขวัญ
ขอบคุณค่ะโอ้
นะ <laughs> โอ้โหนะ
<laughs> โทรศัพท์ใหม่
ใช้ได้เลยเบอร์ใหม่ด้วย
ค่ะ
เดือน
ดีแท็กเหรอ
เดือนละร้อยห้าสิบ
ฮะ
รายเดือน
โอ้สวย
Samsung Galaxy เอ สิบสอง
โอ้ย โอ้โคตรสวยเลยกล้องแล้วกล้องสวยมากเลยไปเอาอันนี้
ส่วนอันนี้จะเป็นเบอร์
บูไม่เลยจ้ะกระติกไทยแล้ว
ถูกใจไหมเอ่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
หิวเจ้าหิวเจ้า
ลูกเจ้าเดี๋ยวพ่อไปกลางดางอยู่ยังไม่มาเลย
น้ำแข็งบะมี่
ที่ลูก
ล่าสุด
จริงแต่ว่ามันกับมีอยู่
โอ้จะอ้วก
เสร็จมีอยู่
โคกยวนหลังรถเดียว
หก
เปิดรถหน่อย
หก
เปิดแล้วบ่ท่านใดนั่น
ขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้ม้าหลงพี่น้อง มาอยู่น้ำอีเม <laughs> พอดีได้เฝ้าหน้าน้ำเสด็จพ่อ
ขอบคุณมาติพี่น้อง
โอ้น้ำแข็งพ่อมีกินอยู่สันหอมแต่กาแฟเสด็จแม่นบ่
แมน
นั่นกินนี่ กาแฟเสด็จเป็นกินมีเอกลักษณ์พี่น้อง
อร่อยมากเลย
เสียไปล่างอยู่
พี่ฟุ้นแม่เสียละเลยโอ้ยมดกัดดู
<laughs> เสด็จพ่อลงทง <laughs> อันนี้ นี่พี่น้องพ่อจะมานอนนั่นนอนอยู่หน้านี่คือที่นอนของป๊าป๊า
ท่อมไป
ส่วนนี้ก็คือคอกกล้วยเอาควายมาไว้พี่แล้วพี่น้อง เอาควายมาไว้
หน้ากับเมษา
น้อง
เป็นบ้าวแล้ว
พุ่นพุ่นพี่น้องยืนอยู่พุ่นเจนเทินอยู่พุ่น
เป็นบ้าวหน่อยเป็นสาวหน่อยแล้ว
พี่น้องยังจำได้บ่อั่น น้องเมษา นี่คอก มาเฮ็ดคอกควายอยู่หน้านะครับ พ่อก็มาเฝ้า อยู่นี่ตอนแรกว่าสิเฮ็ดโครงการเลี้ยงงัวคือพระเอกอั่งเปากัน ทุนบ่ถึงเพิ่น เทิงอั่น งัวบ่เคยเลี้ยงก็เลยว่าเออเอาเลี้ยง เลี้ยงควายส่ำ ทำกำลังเจ้าของมีนะครับ ของใหญ่อยู่เด้พี่น้อง นะครับ บรรยากาศอยู่นานะครับ มาแล้วมาแล้วได้บ่ อ้าแดด
เจ้ากลางมาอีกวะ
เออได้หลายอยู่
ไล่เขาบอกว่าลงหมดตามไล่ อุ้ยลืมตาย อิ่มอยู่ดอกเนาะ
ตัวใหญ่แล้ว
เอาเขียงก่อนเอาเขียงก่อน
ออกเบิ้ลเหรอเนี่ยไหม
พี่น้อง เบิ่งร้านข้าวฟานบักฮุง
ฟานบ่เป็น
แม่บอมีดมันบ่เขา
เอาเห็ดไปเบิ่ง
แม่มึง
ได้กินมาเอา
ได้ เอาเออนั่นเอาทำเนี่ยจอย
เดี๋ยวมันนี่สิตำบักฮุงแซ่บๆพี่น้องกิน ลืมเอาลืมเอาปลาแดกนัวมานำ เดี๋ยว
ปลาแดกย่ำ
อืม
เอามา
โอ้ยฮะก็ได้เนาะ เศร้าด้วยบ่นี้แต่สิซื้อมีดจักสองอันดอกแม่
บ่ได้เอาคนแบกถึงมา
ยำน้ำปลาแต่คนแบกกลุ้ง
ไม่อ้วน
เออ เออ
เขาเขาเอาตะกี้ออกได้เนาะล่ะเก็บบ่ออกได้เนาะ
เอาเดี๋ยว อืม
เขาก็ลอกมันออก
เมียเลย
แต่ได้กินบ่บ่พี่น้องเอ้าเดี๋ยวสิ ตำบักหุ่งสู่กินพี่น้อง